9 ประโยชน์ของมังคุด มังคุด ราชินีแห่งผลไม้ไทย การกินมังคุดไม่ได้มีแต่ความหวานอร่อยเท่านั้น แต่มังคุดยังให้ประโยชน์กับร่างกายมากมาย คลิปนี้เรามาฟัง 9 ประโยชน์ของมังคุดกันนะคะ ข้อ 1 ในมังคุดมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต้านการอักเสบ และช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ข้อ 2 การกินมังคุดช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดหัวใจ ข้อ 3 การกินมังคุดยังช่วยเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดแดง จึงเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคโลหิตจางด้วยค่ะ ข้อ 4 ในมังคุดมีแร่ธาตุแมงกานีสและโพแทสเซียม มีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิตได้ ข้อ 5 การกินมังคุดยังช่วยบำรุงผิวพรรณ และยังช่วยลดการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวด้วยนะคะ ข้อ 6 ในมังคุดมีสารแซนโตน ซึ่งสารแซนโตนนี้มีส่วนช่วยในการต้านเซลล์มะเร็ง และช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งค่ะ ข้อ 7 ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น ป้องกันอาการท้องผูกได้ค่ะ ข้อ 8 ช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ข้อ 9 การกินมังคุดยังทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่า มีสุขภาพจิตดีขึ้นด้วยค่ะ แม้ว่าในมังคุดมีประโยชน์มากมาย แต่มังคุดก็มีน้ำตาล จึงไม่ควรกินมังคุดในแต่ละวันมากเกินไปนะคะ นั่นก็เป็นประโยชน์ของมังคุดนำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ